และถึงแม้ว่าช่วงนี้จะมีฝนตกนะคะ แต่ว่าทางสทนช.ก็ออกมาเตือนให้ทุกฝ่ายได้เตรียมพร้อมรับมือกับปัญหาภัยแล้งกันนะคะ เนื่องจากคาดการณ์ว่าปีนี้ฝนจะตกน้อยกว่าปกติจากปรากฏการณ์เอลนีโญ
อืม ค่ะ
นะคะ ทางสทนช.เนี่ยก็เลยลงพื้นที่ไปที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ไปหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง วางแผนบริหารจัดการน้ำฤดูฝนปีนี้ พร้อมกับมีการเปิดแผนพัฒนาลุ่มน้ำชีตอนกลาง เพื่อที่จะลดพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม แก้ปัญหาแล้งซ้ำซากด้วย ดร.สุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนัก สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.และนายพิสิทธิ์วงเทียนธนา หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดขอนแก่น พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ลงพื้นที่ไปที่เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ไปติดตามความก้าวหน้าผลการศึกษาแผนหลักแบบบูรณาการ เพื่อบรรเทาอุทกภัยและภัยแล้ง พื้นที่ลุ่มน้ำชีตอนกลางรวมทั้งติดตามความก้าวหน้าการบริหารจัดการน้ำ เตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์อุทกภัยฤดูฝนปีนี้ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและลุ่มน้ำชี ดร.สุรศรีบอกว่าจากผลการศึกษาพบว่าพื้นที่โครงการมีสภาพปัญหาทั้งด้านอุทกภัยก็คือน้ำท่วม แล้วก็มีปัญหาภัยแล้งซ้ำซากและฝนทิ้งช่วงเป็นประจำทุกปีค่ะ รวมถึงยังมีปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะปัญหาภัยแล้งพบเกือบทุกพื้นที่ ตอนนี้เนี่ยเสี่ยงภัยแล้งประมาณ เจ็ดล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น ไร่ เนื่องจากมีปริมาณน้ำเก็บกักใช้การของอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ และขนาดกลางรวมอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละสี่สิบสาม ของปริมาณน้ำท่าเฉลี่ยรายปี ขณะที่ความต้องการใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค การเกษตร ปศุสัตว์ ภาคอุตสาหกรรม และใช้ในภาคการท่องเที่ยวทุกกิจกรรมรวมกันคือต้องมีน้ำใช้ไม่ต่ำกว่า สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีค่ะ ก็เลยส่งผลให้ตอนนี้มีปริมาณน้ำที่ขาดแคลนอยู่ที่ ห้าร้อยสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ส่วนฤดูฝนปีนี้คาดการณ์กันว่าปริมาณฝนจะน้อยกว่าปกติ แล้วก็มีแนวโน้มเข้าสู่ภาวะเอลนีโญ ซึ่งจากการติดตามแผนการบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำชีก็พบว่าเขื่อนจุฬาภรณ์ เขื่อนลำปาวและเขื่อนอุบลรัตน์มีปริมาณน้ำในเขื่อนเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละสี่สิบค่ะ บางเขื่อนก็ประมาณสักสามสิบแปด บางเขื่อนก็น้อยกว่านั้นหน่อยนะคะ แต่ว่าเฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบของความจุอ่าง และน้ำใช้การได้เนี่ยเฉลี่ยไม่ถึงร้อยละยี่สิบ ก็น้อยกว่าปีที่ผ่านมา ก็เลยอยากจะรณรงค์ให้เกษตรกรเพาะปลูกประมาณช่วงปลายเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นน่ะจะมีปริมาณฝนที่ชุก พร้อมทั้งมีการประเมินสถานการณ์เอลนีโญคาดการณ์ว่าจะยาวไปจนถึงปีหน้าค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานการณ์ภัยแล้งเนี่ยจะเทียบเท่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แต่ก็ถือว่าโชคดีนะคะที่ปีที่ผ่านมาเนี่ย ได้มีการเตรียมการบริหารจัดการน้ำเอาไว้อย่างดี ก็เลยส่งผลให้ปริมาณน้ำต้นทุนในเขื่อนเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีที่ร้อยละห้าสิบของความจุเก็บกัก ซึ่งก็น้อยกว่าปีที่ผ่านๆมาเล็กน้อย แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ได้สั่งให้มีการปรับแผนบริหารจัดการน้ำเขื่อนขนาดใหญ่ทั้งหมดเลย พร้อมกับเร่งทำความเข้าใจกับเกษตรกร ให้ปลูกพืชใช้น้ำน้อย แล้วก็ขอให้ทุกฝ่ายร่วมกันรณรงค์การใช้น้ำอย่างประหยัด ร่วมกันรณรงค์อย่างจริงจังนะคะเพราะว่าปีนี้เราเจอภาวะเอลนีโญแน่ๆค่ะ
ค่ะ อืมคาดว่าณตอนนี้นะคะหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของภัยแล้งก็กำลังเตรียมรับมือกับเอลนีโญที่อาจจะยาวไปถึงปี หกสิบเจ็ด เลยก็ว่าได้
ใช
อี่กส่วนสำคัญก็คือต้องเร่งสร้างทำความเข้าใจเกี่ยวกับให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยในการรับมือกับปรากฏการณ์นี้นะคะ
เราก็ต้องช่วยกันนะคะเรื่องของการใช้น้ำอย่างประหยัด
อืม ค่ะ
ร่วมไม้ร่วมมือกันค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันอีกสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศค่ะ
ค่ะ